เวทีเพราะฉะนั้นวันเสาร์ก็จะมีเป็นวันพิเศษสำหรับไบรท์เสมอทุกๆอืม
อะไรอย่างนี้ มันก็ใช่ สนุกมากครับ คือ
ชอบโชว์อะไรของตัวเองมากที่สุด เจอยัง
ก็มันมัน featuring อ่ะผิดมากไหมนั่นแหละมัน <laughs> ชอบ
ซัดกับ
ใช่ซัดกับพี่ซันนี่นี่มันมันดีครับ
ซันนี่นะ เออแสดงว่าได้โชว์ก็มีความสุข
ใช่ฮะ
ยิ่งได้รับคำคอมเมนต์ที่เป็นด้านบวกก็ยิ่งมีความสุข
ดีๆก็ มีความสุข
มันก็จะมีแรงบันดาลใจให้อยากทำโจทย์วีคต่อไปให้มันดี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 ขึ้นไปอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อืมอะไรในตัวเราที่เปลี่ยนไปมากที่สุด เมื่อเราได้เข้ามาอยู่ใน เอฟ เก้า
อืมได้
ที่เห็นที่รู้สึกมากๆ ที่เป็นรูปธรรมไอ้ดีเลย
รูปธรรมก็บุคลิกอะไรอย่างนี้แล้วก็
เออ
ก็ความ
ความมั่นใจในตัวเองไหม
ความมั่นใจมีครับ
ไอ้นี่มันจะชงไปเรื่องนั้นอย่างเดียว
เออ
เออ
พูดอะไรอย่างนี้ครับปกติปกติพูดไม่ค่อยได้ตอนนี้ก็พัฒนาขึ้นแต่ก็ยังไม่ไม่เก่งอะไรอย่างนี้ครับ
เรื่องหนึ่งคือที่เห็นชัดคือ acting ไม่เคยนึกเลยว่าว่าไบรท์จะกองมันฮาเนี่ยมันมันดีดไบรท์ขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นเลย
อืมใช่ครับ
ทั้งความมั่นใจจังหวะในการ acting เอ่อ reaction เพลงก้อนหินละเมอเนี่ยเรียกว่าไบรท์จับ moment อยู่หมัดเลยนิ่งครูดูเองยังต้องคอยเตือนสติว่าเดี๋ยวจะต้องเล่นอะไรต่อ ไม่งั้นมันก็จะดูไป้แบบเออร้องเพราะดีเออ
โอ
acting ดีอู้มันน่าสงสารเว้ยอะไรมันต้องคิดเออเพราะเพราะเคยเคยซ้อมแล้วก็หลุดไปสองที <laughs> ก็จะคอยบอกว่า cut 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 กูรัก cut กูรัก cut cut เออชอบเรื่องเรื่อง acting จริงๆแล้วถ้าเกิด acting แบบต้องใช้การพูด dialogue อะแรกๆกับไบรท์ก็ยังทำไม่ได้ครูก็ยังคิดว่าบทนายสว่างเนี่ยมันจะเล่นให้น่ารักแล้วเล่นให้เข้าถึงเนี่ยไบรท์ยังทำไม่ได้หรอกก็ทำได้แหละแต่คงทำได้ไม่ดี
ครับ
เออแต่แต่ครูว่าไบรท์ก็ทำได้ดีแล้วไบรท์ก็เก็บรายละเอียดได้ดีในในสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราคุยกันว่าเอ้ยเราต้องเล่นจังหวะนี้ว่ะไบรท์เออเดี๋ยวครูเล่นอย่างนี้ไบรท์เล่นอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็การรับ
อ๋อ
react จังหวะการเล่นอะไรเงี้ยเออก็ทำได้ดีมาที่แคทความสุขที่